สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะคุยถึงเรื่องคำว่านักบวชนะครับ ทุกคนก็คงจะเคยเห็นคนที่แต่งตัวผิดแปลกไปจากคนธรรมดาธรรมดาอย่างชาวบ้านเช่นผู้ชายที่โกนศีรษะแล้วนุ่งห่มด้วยผ้าเหลือง ที่เราเรียกกันว่าพระสงฆ์หรือว่าสามเณรนั้นอันนี้พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งก็ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงที่สวมเสื้อคลุมยาวสีขาวหรือว่าดำคลองถึงเท้า อันนี้เขาเรียกว่าบาทหลวงหรือว่านางชีนะครับในศาสนาคริสต์ บางพวกก็เป็นผู้ชายนุ่งผ้าขาวโจงกระเบนสวมเสื้อขาวเอาไว้ผมยาวเกล้าเป็นมวย อันนี้เรียกกันว่าพราหมณ์ นอกจากนี้เรายังอาจจะเห็นจากในรูปภาพจากในหนังบ้าง ซึ่งเป็นรูปคนที่แต่งตัวเป็นฤาษีบ้างเป็นโยคีบ้างเป็นพระแขกพระญี่ปุ่นพระจีน คนที่แต่งตัวแปลกจากคนธรรมดาแต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมีกิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน แล้วก็อยู่รวมกันที่วัดไม่ได้อยู่บ้านเหมือนกับชาวบ้าน อย่างพวกเราเนี่ยนะครับเขามีความประพฤติอยู่ในระเบียบข้อบังคับผิดกับพวกเรา อันนี้เขาเรียกว่านักบวชหรือว่านักพรต ศาสนาต่างๆในโลกนี้มีอยู่มากมายศาสนาที่ใหญ่ๆมีคนนับถือมากก็คือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์หรือว่าฮินดู ซึ่งมีคนนับถือทั่วไปโดยไม่เลือกว่าจะเป็นชนชาติไหน แต่ว่าบางศาสนาที่เป็นศาสนาที่เล็กกว่าและก็มีคนนับถือเฉพาะคนชาติใดชาติหนึ่งเท่านั้นก็มี เช่นศาสนาขงจื้อและศาสนาเต๋า ซึ่งนับถือแต่เฉพาะคนจีนหรือว่าศาสนาชินโตซึ่งนับถือเฉพาะคนญี่ปุ่นหรือว่าศาสนายูดายซึ่งนับเฉพาะคนชาติยิวและศาสนาโซโรแอสเตอร์ซึ่งนับถือเฉพาะชาวอิหร่าน แต่ละศาสนาที่กล่าวนี้ก็ย่อมจะมีนักบวชของศาสนานั้นๆอยู่ แล้วเราก็มักจะเรียกกันว่าเป็นพระของศาสนานั้นศาสนานี้ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือในบรรดาคนที่นับถือศาสนาทั้งหลายนั้นเนี่ยก็แบ่งได้ออกเป็นสองพวกใหญ่ๆพวกหนึ่งเป็นคนธรรมดามีการนับถือกราบไหว้บูชาและก็ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนานั้นแต่ว่าไม่ได้บวชเป็นพระหรือว่าเป็นนักบวชในศาสนานั้นเขาเรียกว่าเป็นฆราวาส ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้นได้แก่บวชเป็นพระหรือว่าเป็นนักบวชในศาสนาเลยทีเดียว ที่อันนี้เราเรียกกันว่านักบวชนักพรตหรือว่าพระ คนที่เป็นฆราวาสที่คนที่เป็นพระนักบวชเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ พวกที่เป็นฆราวาสในศาสนาไหนก็นับถือปฏิบัติตามระเบียบประเพณีข้อบังคับหรือว่าศีลของศาสนานั้นๆมากน้อยเท่าไหร่ก็ได้ตามแต่ตนจะเลื่อมใสศรัทธา หรือว่าเท่าที่สามารถจะปฏิบัติได้ก็ไม่มีการอยู่ในบังคับโดยขาด เช่นว่าในทางศาสนาพุทธเนี่ย มีศีลให้คน รับนับถืออยู่ ศีล5ศีล8ใครจะนับถือศีล8ก็ได้หรือว่าปฏิบัติศีล5ได้แค่2ข้อนอกนั้นก็ไม่ครบอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นชาวบ้านก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าผู้ที่เป็นพระหรือว่านักบวชในศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าบวชเป็นพระแล้วจะต้องปฏิบัติตามศีลหรือว่าระเบียบประเพณีข้อบังคับของศาสนานั้นๆอย่างเต็มที่ นับตั้งแต่การแต่งกายการกินการอยู่การทำงานการพูดการคิด เหล่านี้จะต้องผิดแผกแตกต่างจากชาวฆราวาสทั้งสิ้น คือพูดง่ายๆก็คือถึงจะนับถือศาสนาเดียวกัน แต่ว่าคนที่เป็นพระหรือว่านักบวชในศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเนี่ย นึกอยากจะเอาจีวรมาห่มเอาผ้า มาคลุมหรือว่าไปเอาเสื้อบาทหลวงมาใส่ ไม่ได้ คนคนนั้นจะต้องเข้าพิธีบวชตามแบบประเพณีและข้อบังคับของศาสนานั้นๆเสียก่อน ถึงจะเป็นพระเป็นนักบวชในศาสนานั้นๆได้ และเมื่อเป็นพระหรือว่าเป็นนักบวชของศาสนาไหนแล้วก็จะต้องประพฤติอยู่ในระเบียบวินัยของศาสนานั้นอย่างครบถ้วน จะทำอะไรตามความพอใจ เหมือนกับมวลพวกฆราวาสที่ไม่ได้บวชนั้นไม่ได้ถ้าขืนฝ่าฝืนก็จะเป็นบาปเป็นความชั่วมากทีเดียว ทีนี้ก็มาถึงปัญหาที่ว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ยจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้หรือว่า ถูกตัดอิสระเสรีลงไปหลายอย่างทีเดียวครับ และถ้าเช่นนั้นคนที่ไปบวชเนี่ยเขาบวชทำไมกันเขามีความประสงค์หรือว่าต้องการอะไร ถึงได้ยอมไปบวชอย่างนั้น ความจริงศาสนาทุกศาสนามีจุดประสงค์ให้คนมีความประพฤติดีมีความสุขให้สังคมมีความสงบเรียบร้อยดี แต่ว่าวิธีการของศาสนาต่างๆเพื่อให้ถึงจุดประสงค์นี้ไม่เหมือนกัน บางศาสนาก็มีวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสำหรับคนชาติใดชาติหนึ่งเท่านั้น คนชาติอื่นหรือว่าอยู่ในถิ่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะก็ได้ แม้กระทั่งศาสนาไหนที่เหมาะกับชนชาติใดอยู่แล้วเนี่ยคนในชาติก็จะต้องปฏิบัติให้ครบ ถ้วนตามข้อบังคับของศาสนา ไม่ได้บางคนอาจจะปฏิบัติได้มากบางคนปฏิบัติได้น้อย สุดแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนครับเพราะว่าคนเรามีฐานะความเป็นอยู่ร่างกายจิตใจไม่เหมือนกันทุกคน โดยเหตุนี้แหละคนที่ต้องการจะ มีความสามารถจะปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับและก็ศีลของศาสนาใดให้ครบถ้วนก็จะบวชเป็นพระหรือว่าเป็นนักบวชในศาสนานั้นไป ส่วนคนที่ไม่สามารถจะปฏิบัติได้ครบถ้วนก็เพียงแต่นับถือ และก็ปฏิบัติเท่าที่สามารถจะทำได้โดยไม่ต้องบวช ที่นี่จะพูดถึงเรื่องเฉพาะการบวชในศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับ ในพุทธศาสนานี่มีผู้นับถือศาสนาพุทธที่เรียกว่าพุทธศาสนิกชนอยู่หลายพวก แบ่งออกไปได้ตามลักษณะความมากความน้อยของการปฏิบัติ ผู้ซึ่งนับถือศาสนาพุทธโดยมีการเข้าประกาศตัวเป็นผู้นับถือแท้จริงเนี่ยเรียกว่าพุทธมามกะ พวกนี้จะเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ ยังไม่มีการบวชแต่อย่างน้อยก็ต้องปฏิบัติอยู่ในศีลห้าหรือว่าเบญจศีล ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธโดยยึดถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แล้วก็ถือศีลห้าเป็นปกติกับถือศีลแปดในวันพระ ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าอุบาสกถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าอุบาสิกา พวกนี้ไม่ต้องบวชเหมือนกันแต่ว่ามีการไปวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เสมอเป็นกิจวัตร ผู้ที่เป็น ผู้ชายเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ ถือศีล10ต้องมีการบวชเรียกว่าบรรพชาคือก็ต้องโกนผมโกนคิ้วโกนหนวดนุ่งห่มด้วยผ้าเหลือง ตามแบบฉบับแล้วก็ต้องอยู่วัดเรียกว่าสามเณร ส่วนผู้ชายที่ถือศีล227เนี่ยต้องบวชเรียกว่าอุปสมบท ต้องโกนผมโกนคิ้วโกนหนวดโกนเครา นุ่งห่มด้วยผ้าสีเหลืองตามแบบต้องอยู่วัด เรียกว่าภิกษุ รวมความว่าปัจจุบันผู้ที่ต้องบวชเนี่ยเพียงสองพวกเท่านั้นคือบวชเป็นภิกษุ ที่เรียกว่าอุปสมบทกับบวชเป็นสามเณรเรียกว่าเป็นพระชา แล้วก็นักบวชในปัจจุบันก็มีแต่ผู้ชายเท่านั้นส่วนผู้หญิงแต่ก่อนเคยมีนะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีละ การบวชเป็นพระภิกษุและก็สามเณรในพุทธศาสนานั้นเป็นคุณประโยชน์ต่อตัวผู้บวชเองและก็ต่อสังคมอยู่หลายอย่าง อย่างเช่นว่าข้อ1ผู้บวชได้มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะต่างๆของพุทธศาสนาเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตนเอง และครอบครัววงญาติของตน ข้อ 2 ผู้บวชได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมจริงๆซึ่งเป็นการอบรมกายวาจาใจให้อยู่ในศีลในธรรม และก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเองทั้งโลกนี้โลกหน้า 3. ผู้บวชได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์และสร้างสังคมให้ดีขึ้น เช่นได้ทำการสั่งสอนศีลธรรมแก่ประชาชนให้ประชาชนได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลต่อพระสงฆ์จึงเปรียบเสมือนเนื้อนาแห่งบุญให้คนได้เพาะปลูก ข้อ 4 ผู้บวชได้มีโอกาสได้ช่วยดำรงพุทธศาสนาให้ดำรงถาวรมั่นคงเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว ข้อ 5 ผู้บวชได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีอุปการะต่อตนเช่นว่าบิดามารดาเป็นต้น ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ เมื่อการบวชมีประโยชน์ที่สำคัญอย่างนี้ผู้ที่เกิดเป็นชายก็ได้นิยมหาโอกาสบวชเป็นสามเณรหรือว่าบวชเป็นพระเพื่อสร้างกุศลกรรมอย่างที่ว่าเนี่ย ในสมัยก่อนผู้ชายนิยมอุปสมบทเป็นพระภิกษุทุกคนในตอนก่อนที่จะสมรส และก็ผู้ชายที่ไม่เคยอุปสมบท พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็มักจะรังเกียจไม่ให้ลูกสาวมาแต่งงานด้วยเพราะถือว่ายังไม่ได้เคยอบรมให้เป็นคนมีศีลธรรมเหมือนกับเป็นคนดิบไม่รู้ผิดรู้ชอบฉะนั้น แต่วันไหนปัจจุบันในผู้ชายที่อายุครบบวชคือ20 ปีเนี่ย ก็มักจะเรียนยังไม่สำเร็จติดธุระอยู่ในการประกอบการงานอาชีพบ้างต้องไปรับราชการบ้าง แต่ถึงกระนั้นเมื่อมีงานมีอาชีพทำเป็นหลักเป็นฐานแล้วเนี่ยก็ชอบที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้มั่นอยู่ในศีลธรรมมากยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการบวชเนี่ยความจริงจะบวชเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยนิยมบวชกันใกล้เวลาจะเข้าพรรษา เพราะว่าจะได้มีโอกาสอยู่จำพรรษาถึง3 เดือน แล้วก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระภิกษุผู้ใหญ่ด้วยบางคนอาจจะคิดว่าถ้าเราปฏิบัติตามธรรมะให้ครบถ้วนทุกประการเหมือนอย่างพระภิกษุก็น่าจะทำได้ โดยไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้าพิธีอุปสมบทตามพิธีกรรม ความคิดอย่างนี้เนี่ยยังไม่ถูกต้องนักเพราะว่าการสิ่งใดที่ตัวเองไม่ได้ประสบตัวเองเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยยังเรียกว่ารู้จริงไม่ได้ เช่นเดียวกับคนที่ยังไม่ได้เคยเรียนในมหาวิทยาลัยหรือยังไม่เคยเป็นทหาร ก็เพียงแค่รู้ว่าการเป็นนักศึกษาหรือว่าทหารเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยก็ย่อมไม่ได้ผลเท่ากับเป็นนักศึกษาหรือว่าไปเป็นทหารเองการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ก็เหมือนกับการเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยประเภทหนึ่งซึ่งจะต้องกินนอนประจำอยู่ในมหาวิทยาลัยโดยเข้มงวดเคร่งครัด มีการศึกษาทั้งทางทฤษฎีทางปฏิบัติทางจิตควบคู่กันไปซึ่งเป็นการมีประสบการณ์เป็นกำลังใจชีวิตที่สำคัญหาได้ยากเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นลูกผู้ชายแล้วเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะต้องอุปสมบทครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของชีวิตพระให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เพราะว่าอาจจะมี ท่านที่ยังไม่ได้บวชแล้วก็คิดอยากจะบวชจะได้รู้ว่าเวลาบวชเข้าไปแล้วเนี่ยพระเขาทำอะไรกันบ้างหรือว่าญาติโยมที่อยู่นอกวัดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอยู่ในวัดเนี่ยพระท่านทำอะไรกันบ้าง คือบรรพชิตเนี่ยเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่ามีเพศภาวะที่แตกต่างจากชาวบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของท่านก็ย่อมจะแตกต่างจากชาวบ้านไปด้วยชีวิตชาวบ้านเนี่ยมีอิสระที่จะโลดแล่นไปตามอำนาจกิเลสความอยากยังไงก็ได้แต่ชีวิตของบรรพชิตเนี่ยจะทำยังไงไม่ได้ เพราะว่ามีพระธรรมวินัยคอยควบคุมอยู่อันนี้แหละที่ทำให้ชีวิตของบรรพชิตหรือว่าชีวิตของพระเนี่ยแตกต่างจากชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็เหตุนี้อีกเหมือนกันครับที่ทำให้ชาวบ้านชาวโลกเขายกย่องเขายกมือไหว้ให้พระเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่ควรบูชาสำหรับพวกเขา แต่ว่าพระจะเป็นผู้ที่น่าบูชาได้อย่างแท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองหรือว่าโกนหัวขูดคิ้วออกเพียงอย่างเดียว อยู่ที่ว่าจิตใจของผู้บวชเนี่ยจะเป็นพระที่แท้จริงได้ มากน้อยแค่ไหน จิตใจจะเป็นพระได้โดยสมบูรณ์จะต้องเป็นจิตที่สะอาดสงบ บริสุทธิ์บริบูรณ์หยุดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายได้ แต่การที่จะเปลี่ยนจิตใจของคนที่เคยเวียนเคยวนอยู่กับกระแสของกิเลสอยู่กับความอยากให้มาเป็นจิตใจของพระเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย จะต้องใช้ความพยายามมาก และก็ต้องรู้จักวิธีด้วย แต่ปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ยังครองเหย้าครองเรือนอยู่ก็คือหาเวลาไม่ได้มากนักกลัวอย่างคุกคีกับยังต้องวุ่นวายอยู่กับภารกิจหน้าที่ประจำวัน ถ้าจะทำได้เต็มที่ก็บวชเป็นพระเพราะว่าชีวิตของพระนั้นเป็น ชีวิตที่ตัดความกังวลตลอดจนภารกิจจากทางโลกออกไปเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเป็นตัวของตนเองเพื่อจะเร่งทำความเพียรก็มีมาก ในเมื่อพระมีเวลามากกว่าชาวบ้านก็ไม่ควรจะปล่อยเวลาว่างให้ล่วงเลยไปไร้ประโยชน์ ควรจะกำหนดจิตทำจิตของตัวเองให้อยู่ในเส้นทางของความเป็นพระ ความคิดอะไรซึ่งเป็นความคิดแบบชาวบ้านก็ต้องตัดเอาความคิดอย่างนี้ออกไปเสีย ให้คงเอาไว้แต่เพียงความคิดแบบพระเท่านั้นครับ ในเมื่อร่างกายเราถูกห่อคลุมอยู่ด้วยผ้ากาสาวพัส ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ ก็มีความจำเป็นอย่างเหลือเกินที่จะต้องพยายามทำใจให้เป็นพระด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ลวงโลกไปโดยไม่รู้ตัว ลวงโลกแบบไหนครับ ก็คือลวงให้ชาวโลกนั้นเข้าใจผิดให้เขาเอาของมาทำบุญกับเราหรือว่าลวงให้เขาคิดว่าเราเป็นพระโดยที่จิตใจของเรานั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกับชาวบ้านผู้ครองเรือนเลยแม้แต่น้อยแบบนี้แหละเรียกว่า ลวงโลกหรือว่าหลอกชาวบ้าน เพราะฉะนั้นในเมื่อบวชเป็นพระแล้วเนี่ย ก็อย่าให้ใครเขาว่าเราได้ว่าประพฤติตัวเป็นคนลวงโลกเลย ถ้าผู้ที่อยู่ในเพศสมณะหรือว่าเป็นพระแล้วเนี่ยยังเป็นผู้โลภมาก ขี้โมโห มากไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างไปจากชาวบ้านผู้ครองเรือน ถ้าจิตใจพระเป็นสิแบบนี้การที่ชาวบ้านเขาจะมากราบมาไหว้บูชาเขาก็คงจะกราบไหว้บูชาได้อย่างไม่สนิทใจ แล้วทำยังไงล่ะทีเนี้ยถึงจะให้ชาวบ้านเขากราบไหว้พระอย่างสนิทใจ พระก็ต้องพยายามปรับปรุงใจตัวเองพัฒนาใจตัวเองให้ดีขึ้น ให้ประณีตขึ้นให้บริสุทธิ์ขึ้นนั่นเองครับ การที่พระทำอย่างนั้นนอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นการบำเพ็ญบุญอันยอดเยี่ยมแล้วยังจะได้ชื่อว่าเป็นการสงเคราะห์ศรัทธาญาติโยมผู้ที่ได้ทำบุญด้วยให้เขาได้รับบุญอย่างเต็มที่เพราะว่าได้ทำบุญกับพระผู้มีจิตใจบริสุทธิ์